สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจ๊เมาท์เล่าบันเทิงนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องดาราข่าวไหนแซ่บข่าวไหนดีข่าวไหนโดนข่าวไหนดังอย่าลืมไม่ยากค่ะแค่กดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะเจ๊เมาจะมาเล่าบันเทิงให้ทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเจ๊เมาท์เล่าบันเทิงนะคะวันนี้มีข่าวดีข่าวแซ่บอะไรมาเมาให้ฟังนะคะโอ้โหข่าวนี้จะไม่ให้มาเมาก็ไม่ได้อะเนาะถึงมันเป็นเรื่องอดีตแต่มันก็ยังจะต้องพูดกันอยู่แหละโอ้โหเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่หลายเว็บอยู่หลายเหล่าหน้าหนังสือพิมพ์โอ้โหข่าวนี้ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่ทีเดียวนะคะสำหรับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีของสาวแพทณปภานะคะโอ้โหเราก็ได้ไปยินข่าวนะคะว่าโอ้โหหนุ่มเบนซ์นะคะโดนเพิ่มโทษอีกแล้วหลังศาลอุทธรณ์นะคะตัดสินนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าเบนซ์เรซซิ่งนะคะอายุ36ปี8เดือนพร้อมทั้งปรับเงินกว่า 3.3 ล้านบาทตามข่าวที่หลายๆช่องข่าวเสนอไปแล้วนะคะโดยมารดาของนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งก็ไม่ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวลูกชายแต่อย่างใดเนื่องจากเตรียมเอกสารและหลักทรัพย์ไม่เรียบร้อยแต่ได้รอส่งเบนซ์เรซซิ่งระหว่างเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหลายๆคนคงอยากรู้ใช่ไหมว่าแล้วสาวแพทณปภาเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรหรือเปล่าเป็นห่วงอดีตสามีบ้างไหมโอ้แต่เรารู้สึกว่าไม่เลยเนาะพอเราไปส่อง IG สาวแพทณปภาอดีตภรรยานะคะก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน IG ซึ่งก็ไม่ได้มีประเด็นใดๆเกี่ยวกับหนุ่มเบนซ์เลยซึ่งล่าสุดนะคะก็เป็นวันเกิดของน้องเรซซิ่งค่ะสาวแพทก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกคนนะคะบอกว่าขอบคุณครับจะ4 ขวบแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียว4 ขวบแล้วนะลูกขอให้หนูแข็งแรงสดใสสมวัยนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะคะแม่แพทเนาะก็ได้พาลูกชายไปฉลองที่ทะเลโดยแม่แพทใส่ชุดทูพีซสีขาวโอ้แซ่บมากแซ่บมากก็ไก่ล้านตัวนะคะเจ๊เมาขอบุรีแซ่บมากนะคะซึ่งสาวแพทก็ได้โพสอะไรแซ่บๆออกมาอย่างต่อเนื่องเรียกว่าทะเลเดือดเลยโอ้โหดูภาพกันก่อนนะจ๊ะแม่แพทก็หุ่นดีไม่เบาวันเนาะยังสวยอยู่เลยค่ะ ซึ่งแม่แพทเนี่ยค่ะเขาก็คงจะอยากพาลูกไปพักผ่อนหย่อนใจหลังจากวันเกิดอันเนาะแต่เรื่องอดีตมันก็คือเรื่องอดีตเขาก็จบกันไปแล้วนะคะเราก็ให้กำลังใจทั้งคู่แหละเพราะยังไงถึงจะเลิกกันไปเขาก็ยังเป็นพ่อและแม่นะคะของน้องเรซซิ่งอยู่ค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมค่ะไม่อยากพลาดคลิปดีๆข่าวโดนๆข่าวแซ่บๆของเราดารานะคะอย่าลืมค่ะกดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆค่ะ